นี่เจ้าของบ้านมาแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ้านนี้เจ้าชาย smart home
Hey Google TV Room on
ไหน ไหน
เป็นไงล่ะ
วันนี้ Google ไม่แหกหน้า
อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเนี้ยบแบบเนี้ยเราเคยทำรกแล้วให้เขาด่าไหม
อืม <laughs>
มีปัญหาเรื่องนี้ไหมพี่
อันนี้ต้องค่อยๆจูนครับแรกๆมีแรกๆนะฮะ
อันนี้ผมปรึกษาพี่เลยเพราะชีวิตผมไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
<laughs>
การพี่ได้ยินเสียงเรียกจากอะไรสักอย่างเหมือนเสียงเห่าเราค่ะ
เป็นน้องหมาอยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวกวางเปิดให้ดูแล้วกัน
ไหนเสียงนี้
เดี๋ยวไม่ต้องเปิดออกมาก็ได้
ครับ
อุ้ยทิพย์ดูดิ อันนั้นหมาหรือม้าครับ
เป็น